เฮาเห็นแต่ความสำเร็จของครูในมื้อวาน เฮาเห็นความสำเร็จของครูในมื้อนี้ มื้ออื่นสิให้เห็นความล้มเหลว ผิดพลาด พัง ก่อนสำเร็จในมื้อฮือ ทุกคนเคยล้ม พัง ผิด เอาสิ่งนั้นมาพัฒนาเพื่อมื้อฮือ ครูบ่เคยหยุดที่สิพัฒนา บ่ย้านที่สิเริ่มต้นใหม่ ครูแสดงความจริง วิวรธรรม เจ้าฮั้วป่ายอดแก้ว ญาคูวัดป่า สาธุ สาธุ สาธุ